ครับ กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้อาจารย์สมหวังก็ได้มาทำบุญนะครับเด้อ วัดป่าห้วยหมูเน่าครับ เทิงภูเด้อพ่อพี่น้อง สิได้เบิ่งวิวเด้อพ่อพี่น้อง หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า
จะใส่บาตรคุณพี่ เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์สดกัน
สวัสดีครับ คุณพ่อเศรษฐี คุณแม่เศรษฐี โชคดีปีใหม่ อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ เงินก็ไหลนองทองก็ไหลมา ช่องสมหวังพารวยห้ามจนครับ
ต.ม.4 สารคาม ไปที่นี่กะ ถ้าพฤษภา เพิ่นสิได้ไปส่งของหมอ
ตอนนี้ก็กำลังตักบาตรเด้อครับพ่อพี่น้อง
ไปแล้วบ่ ไปแล้วดิ โอ้ ไข้แน่บ่ล่ะ
โอ้ย มันไข้มันเก็บมือ มันยาอะไรก็เลยเอา หมออาร์ต
สาธุ รวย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 
นวดยังไง ไม่ได้นวดก็ไป
พี่เอาตังค์มาให้
ครับ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
เพลงใดคือมาอย่างนี้
ครับ บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวไปหน้า
มาอย่างนี้
มาบ่ถึงยามเนาะ ผู้ใดก็ว่า โอ้ย ไปส่งลูกสาว
ใส่อีก
เฮ็ดหม่องใดอุ่น
มันไปเฮ็ดหน้าอีพุ่นดิ
เป็น แข็ง
เขา
เม็ดเดียวเลย ทั้งแข็งทั้ง เป็นเม็ดดี บ่แข็ง อันหมูใส่บาตร
นี่ก็อ่อนอยู่ เอาไปกินซ้ำ
แม่
ทาลุก
ทาลุกเป็นเอาดี
กูว่าหนึ่งขอเขาเจ้าหมูก็หมู ก็เมื่อถึงย่างเราให้ตอนหมูอยู่เตา
บอกว่าจำบ่ได้นะ วันพระสวยกว่าเก่านะ ครับผม
มาวันพระต้องสวย
เออ ต้องสวย ต้องสวย ทั้งสวยทั้งรวย
เสื้อผ้าต้องใส่
โอ้ แม่ครัว แม่ครัว แม่ครัวฝันดีบ่แม่ครัว คุณนายติงเลี้ยงมื้อคืนฝันเห็นเจ้าดิมื้อคืนนี่ ข้อยฝันเห็นเจ้าไปนอนอยู่อั่น ไปนอนอยู่ไอ้น้ำสร้าง ไปนอนอยู่น้ำสร้าง เจ้าบอกข้อยฮื้อสร้าง ฮื้อน้ำซอยว่าซั่นเด้ เอ้า น้ำมันคืองามๆ อยู่ เจ้าคือให้ข้อยฮื้อซอยว่าซั่นเด้ อายุเจ้าเท่าใดติงลี่ อายุเจ้าเท่าใด
53 54
บ่ขายดอกพี่
เออ 53 บ่ 54 บ่ ข้อยได้ยินแต่ข่าวว่าแม่เจ้าบอกข้อยว่าเจ้าป๊นอายุ เจ้ามีเงินเดือนกินแล้ว เจ้าข้อยใส่นำเด้อ <laughs> เออ คุณนายวุ่นฝันไปนี่ นี่ โอ้ย มื้อคืนนะครับเด้อ พ่อพี่น้อง พอดีฝันเห็นคุณนายติงรีนะครับ คุณนายติงรีนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นอายุ 53 54 เนาะ 53 54 เพิ่นนอนอยู่ใต้น้ำสร้างนะครับ พ่อพี่น้อง มันบ่เป็น 40 บ่ติงรี เออ สร้างไหม ตีดู เอาเจ้าไปนอนไหม เจ้าเป็นผู้หญิงไหม 40 บ่ โอ้ย 40 แล้วเนาะ นี่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง อายุเพิ่น 53 เข้า 54 ปี นี่ ดูหน้าตายังไม่ได้แก่เลยนะ พ่อแม่พี่น้อง ดูหน้าตายังไม่ได้แก่เลยนะ เอาหันหน้ามาอีกดู คนอายุ 50 กว่าปีบ่น่าเชื่อเลยดินี่ เออ ปาดโธ่ บ่น่าเชื่อเลย ผมว่ามัน 20 กว่าปีติสันดอก
63 บัตรประชาชน
เออ ได้ยินแต่ข่าวว่าเพิ่นไปป๊นอายุเด้อ พ่อพี่น้อง เพิ่นมีเงินเดือนกินแล้ว ครับ กราบพ่อพี่น้องนะครับเด้อ มื้อนี้อาจารย์สมหวังก็ได้มาวัดป่า วัดป่าหยังก่อนนี่ ชื่อวัดป่าหยังก่อนหือ ครับ วัดป่าภูมืดบ่ ครับ วัดป่าภูมืด บ้านเทพประทับเด้อครับเด้อ พ่อพี่น้องนะครับ บ้านเทพประทับนะครับ อยู่บนภูเขาพ่อพี่น้อง เอา อาจารย์สมหวังเอาบุญฝากเด้อครับเด้อ เด้อ อ๋อ วัดป่าเทพประทับนะครับ วัดป่าเทพประทับ ครับ ผู้ใดฝันดีก็บอกพ่อพี่น้องแหน่เด้อ แต่เจียบเพิ่นโชคดี
608 ซื้อไปโลด อีหยัง
อีหยังก็ 008 บ่ ฝันบ่ครับ
เมื่อวานไปงานศพเขาฝาโลงนะ 608
โอ้โห ครับพ่อพี่น้อง เพิ่นได้ไปงานศพ 608 เด้อพ่อพี่น้องเด้อ 608 ว่าติ
เขาไปบ้านม่วงญาติเด้
ครับ
ญาติอยู่บ้านม่วง
608
สามตัว บ่รู้ สามตัว แล้วว่าแดงจึ่งขึ่งอยู่
ติ 608
เขาเขียนตัวหนังสือแดงเด้อ
608 ครับพ่อพี่น้อง เพิ่นว่า 608 โตแดงจึ่งขึ่งเด้อพ่อพี่น้องนะครับ เอาจังใดก็เอาบุญฝากพ่อพี่น้อง FC ชาวโลกสุผู้สุคนนะครับเด้อครับ นะครับ ถ้ามีโอกาสสิมาเที่ยวในวัดในวา ณ สถานที่ตรงนี้ก็ขอเชิญนะครับเด้อพ่อพี่น้องนะครับ มื้อนี้อาจารย์สมหวังได้มาทำบุญก็ขอเอาบุญฝากพ่อพี่น้อง FC สุผู้สุคน ญาติธรรมสุผู้สุคน ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพ่อพี่น้อง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีนะครับ เมื่อคืนอาจารย์ก็ฝันเห็นคุณนายคนนี้แหละครับ นั่งอยู่นี่แหละครับ เพิ่นไปนอนอยู่ เพิ่นไปนอนอยู่น้ำสร้างนะครับ น้ำสร้างนะครับ อายุเพิ่น 53 54 ปีนะครับ คันน้ำสร้างก็ตีไว้ 4004 เด้อพ่อพี่น้อง ตี 0440 ฝากบุญฝากกุศลกับพ่อพี่น้อง FC สุผู้สุคนนะครับ อันนี้เพิ่นก็ <coughs> เริ่มนะครับ กับข้าวกับน้ำ เอาบุญเอากุศลฝากไปพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อนะครับ วัดนี้อยู่เทิงภูเด้อครับพ่อพี่น้องนะครับ เพิ่นก็กำลังเฮ็ด กำลังสร้าง กำลังก่อครับพ่อพี่น้อง อันนี้ก็คือบรรยากาศในวัดในวา ที่ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะครับ อาจารย์ก็ได้มาภาวนาเอาโชคเอาลาภฝากพ่อพี่น้องอยู่สถานที่ตรงนี้ตลอด หวัดดีจ้าคุณแม่เศรษฐี หวัดดี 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 หวัดดีครับ หวัดดีครับ โชคดีบ่นอ งวดที่แล้วให้ 09 เต็มเต็ม งวดที่แล้วอาจารย์สมหวังส่งมาให้ 0990 เนี่ย ครับ ครับ นี่ก็สถานที่ในวัดเด้อพ่อพี่น้องนะครับ เอาบุญเอากุศล ก็อย่าลืมนะครับพ่อพี่น้อง อาจารย์สมหวังได้ฝันเห็นคุณนายติงลี่เพิ่น อายุเพิ่น 53 เข้า 54 ปี นอนอยู่น้ำส้างก็คือ 4004 นะครับ เพิ่นก็บอกอีก เมื่อวานเพิ่นไปงานศพฝาโลงแดงจึ่งขึ่ง 860 ครับพ่อพี่น้อง ขอให้โชคดีร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้เด้อพ่อพี่น้อง ขอให้โชคดีร่ำรวย สาธุรวยๆ สาธุรวยๆ ครับพ่อพี่น้อง นี่แหละครับฝันมื้อคืนเด้อพ่อพี่น้อง ฝันมื้อคืน ฝันเห็นคุณนายติงลี่เพิ่นนะครับ อาจารย์ก็ไปถามบ้านเลขที่เพิ่น 31 พ่อพี่น้อง บ้านเลขที่ 31 นะครับ อาจารย์ก็ตี 0440 ครับ เพราะว่าเพิ่นนอนอยู่ในน้ำส้าง เพิ่นจะให้อาจารย์ไปขุดส้างซอยนะครับ เอาพ่อพี่น้องลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อนะครับ ลองเบิ่งครับ เฮาก็ตัดเล่นตัดซื้อเบิ่งนะครับ อันนี้ก็คือแนวทางให้กับพ่อพี่น้อง FC สุผู้สุคน จั่งใดก็ขอให้โชคดีร่ำรวยนะครับเด้อพ่อพี่น้อง มื้อนี้อาจารย์สมหวังก็เอาบุญให้กับพี่น้องเด้อครับเด้อ บุญมาฝากนะครับ เพราะนี่ก็บนภูเขานะฮะ ได้ทำบุญ มื้อนี้เป็นมื้อวันพระ ก็เอาบุญเอากุศลฝากพ่อพี่น้อง FC สุผู้สุคน จั่งใดก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อครับ ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมา สาธุ รวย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 